ประมาณนี้ครับ
อ่าครับทุกคน อันนี้พี่ชินก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันนะครับพี่ชินก็เคยทำเป็นครั้งแรกก็ไม่รู้ว่าคืออะไร มันเป็นซุ้มของนักศึกษานะครับ เห็นนักเห็นนักศึกษาบอกว่า
ทุกคนเดี๋ยวจะลองดู
อ่ามันเป็น
จุ่มประมาณ
เทียนปราสาทผึ้งอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ก็ให้เป็นกิจกรรมครับ ให้ทุกคนมาลองทำเล่นๆดูพี่ชินก็เดินเข้าไปก็แบบงงๆเหมือนกัน ว่ามันคืออะไรก็เลยเออ ลองทำดูครับผมก็สนุกดีนะครับ เห็นไหมขั้นตอนการทำก็ไม่ยากครับ แค่จุ่มสองสามครั้งแล้วก็ แช่น้ำเย็น มันก็จะออกมาเป็น แบบนี้ครับเป็นเหมือนกับดอกไม้ เป็นกรวยดอกไม้ เนี่ยครับน้องเขาก็บอกว่า ก็เดี๋ยวติดตรงก้นมันแล้วก็เอาไปประดับ ปราสาท
ด้านหลังขออนุญาตนะครับ
นะครับ เออพี่ชินก็เพิ่งเคยเห็น
นี่ครับ แล้วก็
นะครับก็
ติดที่ปราสาทได้เลยตรงไหนก็ได้
เป็นงาน ของมขของกิจกรรมของนักศึกษาครับที่เขาจัดกันมาก็ประดับนี่ครับ ก็น่ารักและอีกก็แปลกไปอีกแบบหนึ่งพี่ชินก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ